เพิ่งได้ใช้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะ คือบอกเลยคุณสมบัติของเขาเยอะมากตรงนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวพี่จะทาที่หน้าให้ดูนะคะ แล้วจะให้ดูเลยนะว่าน้องตัวเนี้ยเขาไม่ได้มีดีแค่แบบว่าซึมไวนะแม่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันในหน้าสดแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าพีคมีไอเทมใหม่นะคะที่อยากจะมาบอกต่อ จริงๆทางแบรนด์เขาก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นน้องกันไปแล้วเนาะพีคก็เพิ่งได้ใช้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันในคลิปนี้นะคะ น้องก็คือนี่เลยค่ะทุกคน มอยส์ ของ Clearnose นะคะ ไหนใครเห็นกันแล้วบ้างเขามีวางขายแล้วนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยค่ะทุกคน มาทำความรู้จักกับน้องตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ น้องตัวนี้นะคะมีชื่อว่า มอยส์ Skin Barrier Moisturizing Gel ค่ะทุกคน สามารถใช้ได้กับทุกผิวเลยนะคะ ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิวง่ายนะคะ ก็สามารถใช้น้องตัวนี้ได้เลย เพราะว่าน้องตัวนี้นะคะเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยค่ะทุกคน นี่เขาจะเคลมไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วคุณสมบัติของน้องตัวนี้เขามีอะไรดีนะคะ คือบอกเลยคุณสมบัติของเขาเยอะมากตรงนี้ทุกคนนี่ คือแบบ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆเลยนะคะทุกคน น้องตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี พี ดี เอ็ม ค่ะทุกคนที่ช่วยในเรื่องของการล็อกความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวของเราได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะทุกคน และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขายังเป็นเกราะป้องกันผิวให้กับเราด้วย ใครที่มีผิวเป็นสิวง่ายนะคะ ต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการแบบดูแลผิวของเราให้มีความแข็งแรงแล้วก็ดูสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะทุกคน เออ ประมาณนั้นเลยนะคะ มาในส่วนของสารสกัดกันบ้างนะคะ ว่าเขาเนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ ทุกคนแล้วมันดียังไงนะ สารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะมีเซรามายสามชนิดค่ะทุกคนที่จะช่วยในเรื่องของการเป็นเกราะป้องกันให้กับผิวนะคะ แล้วก็ยังมีสควาเลนและก็ดอกไม้สีขาวนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการล็อกความชุ่มชื้น และทำให้ผิวของเราแลดูกระจ่างใสด้วยค่ะทุกคน ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขายังมีไฮยาลูรอนนะคะ ถึงแปดโมเลกุลที่เข้ามาบำรุงผิวหน้าให้กับเราด้วยค่ะทุกคน คือมันเลิศนะ แกซองสี่สิบเก้า เลิศจริงๆ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพีคจะให้ดูเนื้อของเขากันนะคะ ว่าเนื้อของเขานะคะ จะมีความเข้มข้นขนาดไหน นี่ค่ะทุกคนเนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ทุกคนเห็นไหมว่าเนื้อของเขาดูมีความเข้มข้นมากเลยนะ แต่ถ้าเราเกลี่ยไปแล้วนะคะเนี่ย น้องก็จะมีความบางเบานะคะ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ไวมากทุกคน นี่ทุกคนดูดิ เดี๋ยวพี่จะทาที่หน้าให้ดูนะคะ แล้วจะให้ดูเลยนะว่าน้องตัวเนี้ยเขาไม่ได้มีดีแค่แบบว่าซึมไวนะแม่ คือเขาอะเป็นสกินแคร์ที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวเลย แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเยิ้มด้วยนะทุกคน คือเลิศมาก พี่เคยใช้มอยเจอไรเซอร์บางตัวทุกคน คือใช้ไปแล้วแล้วเขาทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวพี่รู้สึกแบบใช้ได้ไม่นานอะแต่ตัวเนี้ยคือเขาไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวเลยนะ พี่ชอบมากอะทุกคน ทาก่อนนอนอะคือเลิศตื่นเช้ามานะผิวแลดูสุขภาพดีสุดๆ แล้วก็จะมีความฉ่ำๆนิดๆนะทุกคน เอ้ย สวยจริงๆ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงมอยเจอไรเซอร์ของเขาไปแล้วนะคะ นี่ผิวมันไม่ได้มีความเยิ้มเลยนะทุกคนไม่มีความเหนอะหนะเลยนะเนี่ย คือดีงามมาก แล้วก็ยังดูมีความชุ่มชื้นนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย กลับมาแล้วค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะแบตหมดพี่ก็เลยเอาแบตไปชาร์จนะคะ ก็ระหว่างรอแบตเนี่ยก็ได้ไปแต่งหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ขอสรุปสักนิดนึงนะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ แบบเร่งด่วนนะคะ พี่ขอแนะนำเลยค่ะเป็น มอยส์บูสเตอร์ ตัวนี้หรือว่า มอยส์เคลียร์โนส ตัวนี้นะคะ ทุกคนคือราคาแค่หลักสิบแต่คุณสมบัติเขาคือแบบสุดนะ เขาไม่ได้แค่ล็อกความชุ่มชื้นอย่างเดียวนะคะทุกคนเขายังสร้างเกราะป้องกันให้กับผิวด้วย ลดเลือนริ้วรอยก็ได้นะคะ กระชับรูขุมขนได้ด้วยค่ะทุกคน เออ คือมันเลิศนะ ซองแค่ สี่สิบเก้า บาท คุณสมบัติคือปังไม่ไหวเวอร์ ส่วนวิธีการใช้นะคะก็คือทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะทุกคน ยิ่งถ้าทาก่อนนอนนะทุกคน finish ผิวตอนตื่นนอนคือดีงามมากอย่างที่บอกไป คือพีคใช้เองนะคะ ทุกคนพอตื่นมาพีคเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วคือแบบมันสวยมากแก ในเรื่องของงานผิวนะ เออ แต่สภาพหน้าตอนตื่นนี่ก็คือไม่ได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิว มอยส์บูสเตอร์ ตัวใหม่นะคะ ของแบรนด์ clearnose ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย